นี่ต้องบอกว่าชุดเพื่อนเมืองบ้าบายายาหรือว่าชุดเคบายา
ค่ะ
ต้องบอกค่ะพี่เจ้าหน่วยว่าตอนนี้นะคะคอรมอค่ะเขาเห็นชอบเสนอให้ชุดเสื้อเคบายาเนี่ยซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองสตรีภาคใต้ให้ขึ้นเป็นทะเบียนเป็นมรดกโลกเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินี่คือจะมีการยื่นไปต่อยูเนสโกนะคะเพื่อที่จะให้ขึ้นทะเบียนรวมกับเซประเทศวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับเสื้อเคบายานี่ใครใครไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้เป็นพันผือนะคะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวบ้าบาเพอรานากันในจังหวัดภูเก็ตเป็นพันผือติดตามได้จากรายงานค่ะ
อืม ค่ะ
เสื้อเคบายาเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งกายวัฒนธรรมบ้าบาเพอรานากัน ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีเชื้อสายจีนและมาลายู ที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนและมาลายู ชาวบ้าบาในจังหวัดภูเก็ตมีที่มาจากกลุ่มพ่อค้าชาวจีน โดยเฉพาะชาวจีนฮกเกี้ยน ที่เดินทางเข้ามาค้าขายบริเวณคาบสมุทรมาลายู ในช่วงสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้า ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างเชื้อชาติ และวัฒนธรรมระหว่างชาวจีนและคนท้องถิ่นอีกทั้งเครื่องแต่งกายดั้งเดิมของสตรีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงคาบเกี่ยวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ปัจจุบันชาวบ้าบายังคงรักษาวัฒนธรรมการแต่งกาย และมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมเข้าสู่ยุคสมัย เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนและการฉลองประวัติศาสตร์ร่วมกันกับภูมิภาค เคบายาเป็นเสื้อพื้นเมืองที่สวมใส่โดยผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในจังหวัดตามแนวชายฝั่งทะเลอันดามันได้แก่จังหวัดภูเก็ต ระนอง กระบี่ ตรัง พังงา และสตูล มักผลิตโดยใช้ผ้าที่มีน้ำหนักเบา เน้นความโปร่งบาง เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าโปร่ง ผ้าลูกไม้ โดยตัดเย็บแบบเข้ารูปแขนยาว มีการปักฉลุลายทั้งคอเสื้อ ชายเสื้อ และปลายแขนอย่างประณีตงดงาม ตัวเสื้อด้านหน้าปลายแหลมยาวแบบเสื้อผ้าของสตรีมุสลิม ความยาวตัวเสื้อจะอยู่ระดับสะโพกบนด้านหน้าติดกระดุมหรือเข็มกลัด ทำให้เสื้อเกบาย่ามีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ มักนิยมสวมใส่กับผ้าถุงหรือผ้าปาเต๊ะ เสื้อเคบาย่ามีความทนทานและการดูแลที่พิถีพิถัน หลายท่านจึงยังคงใส่เสื้อตัวเดิมที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และปัจจุบันยังคงนิยมสวมใส่ในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานรับรางวัล งานแต่งงาน งานเทศกาลตามประเพณีเนื่องจากเคบาย่ามีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับความเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยที่ผ่านมาเคบาย่าได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีความสอดคล้องเป็นมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเสนอชุดเสื้อเคบายา ซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองสตรีภาคใต้ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ร่วมกันกับอีกสี่ประเทศ ได้แก่บรูไนดารุสลาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเสนอ ซึ่งการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกร่วมเคบายาครั้งนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของไทย นอกจากจะกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์และการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์และบทบาทของไทยในเวทีโลก ที่เป็นตัวอย่างในความร่วมมือด้านวัฒนธรรม และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต